เมื่อนักประดิษฐ์คนหนึ่งได้คิดค้นและสร้างเครื่อง Time Machine ขึ้นมา เพื่อจะย้อนเวลาไปหาคนรักที่สูญเสียไป แต่ว่ามันดันเกิดความผิดพลาดและทำให้เขาเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคตอันแสนไกลแทน สุดท้ายแล้วเขาจะสามารถกลับไปหาคนรักและช่วยเหลือเธอไว้ได้หรือไม่ และมารับชมกันเลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Time Machine
ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ และกดติดตามช่อง Int Inc ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าผมมีคลิปใหม่ที่อาจจะถูกใจคุณ
เรื่องราวได้เริ่มมาที่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นักประดิษฐ์คนหนึ่งชื่อว่าดรอเล็กซานเดอร์ฮันเดเกน เขานั้นสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนิวยอร์ก และเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการคำนวณสมการบางอย่าง จนลืมไปว่าคืนนี้มีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ ทำให้เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าเดวิดจึงต้องเข้ามาเตือน บอกว่าตอนนี้มันห้าโมงแล้ว อเล็กซานเดอร์มีนัดจะต้องไปออกเดทกับเอมม่าที่เป็นคู่หมั้นในคืนนี้ทำให้อเล็กซานเดอร์ที่ได้ยินแบบนั้นจึงรีบเก็บของ แล้วเตรียมตัวไปออกเดทกับเอมม่าทันที จากนั้นพอทั้งสองคนได้เจอกันแล้ว ในขณะที่กำลังเดินคุยกันอยู่ อเล็กซานเดอร์ก็ใช้โอกาสนี้เอาแหวนที่เตรียมไว้ออกมาขอเอมม่าแต่งงาน แต่ว่าในระหว่างนั้นจู่ๆก็มีโจรคนหนึ่งโผล่มาดักปล้นทั้งสองคนซะก่อน ซึ่งอเล็กซานเดอร์ก็ยอมยกของมีค่าทั้งหมดของเขาให้กับโจรไป เหลือเพียงแค่แหวนแต่งงานที่ทั้งสองคนจะไม่ยอมยกให้เด็ดขาด แต่ว่าโจรมันก็พยายามจะแย่งแหวนอยู่ดี ทำให้พวกเขาจึงเกิดการปะทะกัน แล้วโจรมันก็เผลอลั่นไกไปโดนใส่เอมม่าเข้า จนสุดท้ายแล้วเอมม่านั้นก็ได้สิ้นใจไป จากนั้นสี่ปีต่อมา อเล็กซานเดอร์ที่สูญเสียคนรัก เขาก็เอาแต่เก็บตัวและหมกมุ่นอยู่กับการแก้สมการ จนไม่ยอมออกไปพบปะคนภายนอก รวมถึงเดวิดที่เป็นเพื่อนสนิทเองก็ตามซึ่งเดวิดก็พยายามสอบถามว่าอเล็กซานเดอร์กำลังทำอะไรอยู่ แต่อเล็กซานเดอร์ก็ไม่ยอมบอกอะไรทั้งนั้น เขาได้แต่เก็บมันไว้เป็นความลับพร้อมกับไล่ให้เดวิดออกไปจากห้องของเขา และเมื่ออเล็กซานเดอร์สามารถแก้สมการที่เขาใช้เวลาหลายปีจนเสร็จแล้ว เขาก็หยิบเอานาฬิกาเรือนหนึ่งใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วเดินไปเปิดผ้าม่านเผยให้เห็นเครื่อง Time Machine ที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในนั้น ซึ่งอเล็กซานเดอร์ใช้เวลาหลายปีในการสร้างมันขึ้นมา เพื่อจะย้อนเวลากลับไปหาเอมม่าไม่ให้ถูกฆ่าจากนั้นพออเล็กซานเดอร์เปิดการทำงานของเครื่อง Time Machine มันก็เริ่มพาเขาย้อนเวลาไปยังปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า อีกครั้ง จนกระทั่งถึงคืนที่เขากับเอมม่าต้องไปออกเดทด้วยกัน ซึ่งพอได้พบกับเอมม่าแล้ว อเล็กซานเดอร์ก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ทั้งคู่ไปอยู่ยังสถานที่ที่เคยถูกปล้น เขารีบพาเธอขึ้นรถม้าหนีออกไปให้ห่างจากที่นั่น จนไปถึงในเมืองที่มีผู้คนมากมายและปลอดภัยจากพวกโจร ในระหว่างนั้นอเล็กซานเดอร์ก็บอกให้เอมม่ายืนรอเขาอยู่ข้างถนน ส่วนเขาก็รีบเข้าไปซื้อดอกไม้ร้านที่อยู่ใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นเอมม่าก็ถูกรถม้าคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนใส่ จนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตไปเป็นครั้งที่สอง อเล็กซานเดอร์จึงเริ่มตระหนักได้ว่าไม่ว่าเขาจะย้อนเวลาไปอีกกี่ครั้ง ก็ไม่อาจจะช่วยเอมม่าจากความตายได้ ชีวิตของเธอต้องพบกับชะตากรรมแบบนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้เลยจึงตัดสินใจเปิดเครื่อง Time Machine อีกครั้ง แล้วเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคตในปี สอง พันสามสิบ เพื่อค้นหาว่าโลกในอนาคตมีวิธีที่สามารถแก้ไขอดีตได้หรือไม่ ซึ่งพอออกไปจากเครื่อง Time Machine ก็เห็นว่าตอนนี้มนุษย์กำลังมีโครงการที่จะขึ้นไปอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ และยังวางแผนที่จะทิ้งระเบิดใส่ดวงจันทร์ให้เกิดโพรงขนาดใหญ่เพื่อใช้สำหรับสร้างที่อยู่อาศัยในชั้นใต้ดิน พออเล็กซานเดอร์เดินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงห้องสมุดนิวยอร์กเขาก็ได้พบกับบรรณารักษ์ชื่อว่าวอกซ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบโฟโตนิกให้มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์และคอยอธิบายพร้อมกับให้ความรู้ต่างๆแก่คนที่เข้ามาหาข้อมูลในห้องสมุดแห่งนี้อเล็กซานเดอร์จึงถามว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ ซึ่งบ็อกซ์ก็ตอบกลับว่าเพราะคนเราไม่สามารถย้อนเวลาไปยังอดีตได้และยังไม่มีใครเคยทำมันสำเร็จเพราะในข้อมูลที่มีอยู่เรื่องเกี่ยวกับการย้อนเวลาเป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ถูกเอาไปดัดแปลงสร้างเป็นภาพยนตร์และผลงานต่างๆเท่านั้นพออเล็กซานเดอร์เห็นว่าโลกในปี สองพันสามสิบ ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบเขาได้เขาจึงคิดจะเดินทางไปยังอนาคตต่ออีกสองร้อยปีแต่ว่ามันก็ดันเกิดเหตุขัดข้องซะก่อนทำให้ไปหยุดอยู่ที่ปี สองพันสามสิบเจ็ด พอลงไปดูข้างล่างก็เห็นว่าตอนนี้โลกกำลังเกิดความวุ่นวายมนุษย์ทุกคนต่างพากันหาที่หลบภัยเพราะดวงจันทร์ได้แตกออกเนื่องจากมนุษย์ทิ้งระเบิดเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยและทำให้ระบบโคจรของมันถูกทำลายไปด้วยซึ่งในระหว่างนั้นอเล็กซานเดอร์ก็กำลังจะถูกพวกทหารพาไปยังที่หลบภัยเขาจึงพยายามขัดขืนแล้วรีบหนีกลับไปที่เครื่อง Time Machine พร้อมกับเปิดการทำงานเพื่อจะหนีไปจากช่วงเวลานี้แต่ว่าเขาก็ดันถูกแรงกระแทกจากระเบิดจนหมดสติไปซะก่อนทำให้ Time Machine จึงเดินทางไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายซึ่งโลกก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นจากการถูกทำลายจนกระทั่งเมื่ออเล็กซานเดอร์รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีแล้วดึงคันโยกเพื่อหยุดการทำงานตอนนี้เวลามันก็ได้ผ่านไป แปดแสน ปีก่อนที่เขาจะหมดสติไปอีกครั้งเพราะได้รับบาดเจ็บจากนั้นพออเล็กซานเดอร์ตื่นขึ้นมาก็อยู่ยังสถานที่แห่งหนึ่งเพราะมีคนช่วยเหลือเขาและพามารักษาในระหว่างนั้นเขาก็ได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าเคเลนพอเคเลนเห็นว่าตอนนี้อเล็กซานเดอร์ฟื้นแล้วก็รีบหนีลงไปชั้นล่างทันทีทำให้อเล็กซานเดอร์ที่อยากสอบถามว่าตัวเองอยู่ที่ไหนจึงพยายามตามลงไปด้วยจนเขาเห็นว่าตอนนี้ตัวเองกำลังอยู่ในหมู่บ้านที่ตั้งรกรากอยู่บริเวณหน้าผาซึ่งเคเลนก็พยายามตะโกนให้ชาวเมืองมารวมตัวกันคล้ายกับจะสื่อว่าตอนนี้คนแปลกหน้าได้ฟื้นขึ้นมาแล้วโดยใช้ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษทำให้อเล็กซานเดอร์จึงฟังไม่เข้าใจส่วนชาวเมืองเองก็ไม่เข้าใจสิ่งที่อเล็กซานเดอร์พูดเพราะพวกเขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ในระหว่างนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคุยด้วยเธอมีชื่อว่ามาล่าและเป็นพี่สาวของเคเลนส่วนคนในอาณาจักรแห่งนี้ก็คือชาวอีลอยมีเธอคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้มาล่าบอกว่าพวกเธอเรียกภาษาอังกฤษว่าภาษาก้อนหินและทุกคนก็เคยได้เรียนมันตอนเป็นเด็กแต่พอโตขึ้นก็ไม่มีใครได้ใช้ภาษานี้อีกจนพวกเขาเริ่มหลงลืมไปกันหมดจากนั้นพอตกเย็นอเล็กซานเดอร์ก็เห็นดวงจันทร์ที่แตกละเอียดอยู่บนท้องฟ้าทำให้เขาจึงรู้ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังอยู่ในอนาคตอันแสนไกล หลังจากเกิดเหตุดวงจันทร์ระเบิดครั้งนั้น โลกก็ได้รับการเยียวยา ส่วนมนุษย์ก็หวนคืนมาสู่วิถีชีวิตดั้งเดิมเพื่อหาทางอยู่รอด พอตกดึกเมื่ออเล็กซานเดอร์ได้หลับไป เขาก็ฝันถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเรียกหา เขาเดินผ่านป่าไปเรื่อยๆ จนเจอกับสัญลักษณ์คล้ายรูปหัวกะโหลก แต่ว่าเขาก็ตกใจตื่นขึ้นมาซะก่อน เพราะเสียงร้องของเคเลนที่ฝันร้ายเหมือนกัน มาล่าบอกว่าชาวอีลอยทุกคนมักจะฝันถึงเหตุการณ์แบบเดียวกันหมด ซึ่งเธอก็ไม่สามารถอธิบายมากกว่านี้ได้ว่ามันคืออะไร จึงได้แต่บอกให้อเล็กซานเดอร์ลืมมันและเข้านอนต่อ ในวันต่อมา มาล่าก็ได้พาอเล็กซานเดอร์ไปยังสถานที่ที่ยังมีเศษซากของยุคสมัยก่อนหลงเหลืออยู่ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ชาวอีลอยเรียกภาษาอังกฤษว่าเป็นภาษาก้อนหิน เพราะเศษซากเหล่านี้มันมีภาษาอังกฤษสลักไว้มากมาย และพ่อแม่ของเธอก็มักจะพามาเรียนภาษาอังกฤษจากหินพวกนี้ ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาอเล็กซานเดอร์จึงถามมาล่าว่าตอนนี้พ่อกับแม่ของเธอไปไหน เพราะเขาสังเกตเห็นว่าชาวอีลอยนั้นไม่มีคนแก่อาศัยอยู่เลย ซึ่งมาล่าก็บอกว่าพวกเขาตายกันหมดแล้ว รวมถึงพ่อกับแม่ของเธอด้วย แต่เธอไม่สามารถบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะมันเป็นธรรมเนียมของที่นี่ ชาวอีลอยทุกคนจะไม่ยึดติดกับอดีต พวกเขาจะจดจำอยู่กับแค่ปัจจุบันเท่านั้น จากนั้นมาล่าก็พาอเล็กซานเดอร์ไปที่เครื่อง time machine ของเขา ซึ่งมันถูกทิ้งเอาไว้อยู่ในป่าตอนนี้สภาพของมันยังสมบูรณ์และใช้งานได้ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงแตรดังขึ้นมาซะก่อน ทำให้มาล่าที่ได้ยินเสียงแตรนี้จึงรีบวิ่งกลับไปที่หมู่บ้านทันที ซึ่งอเล็กซานเดอร์ที่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก็พยายามวิ่งตามมาล่าไป และทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าตอนนี้ชาวอีลอยกำลังวิ่งหนีตัวบางอย่างที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน พวกมันถูกเรียกว่ามอลล็อก มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์และมีขนาดตัวที่สูงใหญ่ พร้อมกับคอยไล่ล่าชาวอีลอยเพื่อจับตัวกลับไปยังฐานทัพของพวกมันในขณะที่อเล็กซานเดอร์ได้เข้าไปช่วยเหลือเคเลน และพยายามต่อสู้กับมอลล็อกตัวหนึ่งอยู่ มาล่าก็พลาดท่าถูกพวกมันจับตัวได้ แล้วพาจมหายลงไปในใต้ดินทันที ซึ่งอเล็กซานเดอร์ก็พยายามจะหาทางช่วยกลับมา และสอบถามชาวอีลอยว่าพวกมันจะพาเธอไปที่ไหน แต่ชาวอีลอยก็บอกว่าพวกเขาจะไม่ตามพวกมันไป เพราะนี่คือวิถีชีวิตของพวกเขา คนที่ถูกมอลล็อกจับตัวได้จะไม่สามารถกลับมาได้อีกทำให้อเล็กซานเดอร์จึงรู้สึกโมโหอย่างมากที่ชาวอีลอยทุกคนไม่ยอมต่อสู้กับพวกมัน ซึ่งชาวอีลอยก็บอกว่าพวกเขาเคยลองมาแล้ว แต่ไม่มีใครสามารถสู้กับพวกมันได้เลย และคนที่คิดต่อต้านก็ถูกพวกมันจัดการไปจนหมด อเล็กซานเดอร์ที่ไม่ยอมแพ้ก็สอบถามเคเลนว่าจะหาทางไปฐานทัพของพวกมันได้ยังไง ซึ่งเคเลนเองก็หวาดกลัวและไม่อยากจะพูดถึงพวกมันอีก แต่ว่ามีอยู่วิธีหนึ่งที่สามารถให้คำตอบได้แล้วเคเลนก็พาอเล็กซานเดอร์ไปยังสถานที่ที่เคยเป็นห้องสมุดนิวยอร์ก ทำให้เขาจึงได้พบกับวอกซ์อีกครั้ง ที่ตอนนี้ยังคงใช้งานได้ถึงแม้เวลาจะผ่านไป แปดแสน ปีแล้วก็ตาม วอกซ์อธิบายว่าหลังจากเกิดเหตุดวงจันทร์ระเบิด พอเวลาผ่านไปมนุษย์ก็ถูกแยกออกเป็นสองเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์แรกอาศัยอยู่บนดิน และยังคงรูปร่างเหมือนเดิมซึ่งก็คือชาวอีลอย ส่วนอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งอพยพเข้าไปอาศัยอยู่ใต้ดิน และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม จนวิวัฒนาการกลายเป็นพวกวอลล็อกในตอนนี้ ซึ่งพวกนั้นอาศัยอยู่ได้ด้วยการรับประทานเนื้อของชาวอีลอย พออเล็กซานเดอร์ได้ยินแบบนั้นก็ถามต่อว่าวอกไปรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกวอลล็อกมาได้ยังไง ทั้งที่อยู่แต่ในนี้ไม่เคยออกไปเห็นโลกภายนอก วอกซ์จึงบอกว่าเขาได้พบกับชาวอีลอยคนหนึ่งที่หนีรอดมาได้ แล้วเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวอลล็อกทั้งหมดให้ฟัง ซึ่งทั้งสองได้กลายเป็นเพื่อนกัน และคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆกันอยู่ที่นี่หลายปี จนสุดท้ายแล้วชาวอีลอยคนนั้นก็ได้ตายจากไป อเล็กซานเดอร์จึงถามต่อว่ารู้ที่อยู่ของพวกวอลล็อกหรือเปล่า ซึ่งวอกซ์ก็รู้และบอกว่าพวกมันมาจากป่าทางตะวันออก จากนั้นพออเล็กซานเดอร์กับเคเลนพากันเดินทางไปตามที่วอกซ์บอก ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกับฐานทัพของพวกวอลล็อกที่มีสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกขนาดใหญ่เหมือนกับที่เคยเห็นในฝัน อเล็กซานเดอร์จึงสั่งให้เคเลนกลับไปที่หมู่บ้านก่อน แล้วเขาก็ตัดสินใจเข้าไปข้างในนั้นตามลำพัง เพื่อจะหาทางช่วยมาล่าออกมา จนเห็นว่าพวกมอลล็อกนั้นมีหลากหลายรูปร่างและกำลังแบ่งหน้าที่กันทำงาน แต่ว่าเขาก็ดันพลาดท่าตกลงไปในหลุมขยะของพวกมันซะก่อน ซึ่งข้างในนั้นเต็มไปด้วยโครงกระดูกของชาวอีลอยมากมายที่ถูกพวกมันรับประทานเป็นอาหาร ทันใดนั้นพวกมันก็ได้มาเจออเล็กซานเดอร์เข้า จึงนำตัวไปขังไว้ยังห้องแห่งหนึ่ง และในห้องนั้นอเล็กซานเดอร์ก็ได้พบกับมาล่าที่กำลังถูกขังอยู่ในกรงขนาดเล็ก เธอตกอยู่ในอาการหวาดกลัว เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอก็คือหนึ่งในผู้นำของมัน นามว่าอูเบอร์วอลล็อก อูเบอร์วอลล็อกบอกว่าบรรพบุรุษของเขาอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในใต้ดินหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดวงจันทร์ระเบิด พอเวลาผ่านไปนับร้อยปี พวกเขาก็ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของที่นี่ จนไม่สามารถขึ้นไปอาศัยอยู่บนผิวโลกได้อีก พวกเขาก็เลยวิวัฒนาการแบ่งคนออกเป็นแต่ละพวกเหมือนกับฝูงมด ไม่ว่าจะเป็นพวกที่ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาคอยสอดส่อง และพวกที่มีกล้ามเนื้อแข็งแกร่งคอยออกไปจับชาวอีลอยกลับมา โดยได้รับคำสั่งจากอูเบอร์วอลล็อกที่มีหน้าที่เป็นส่วนสมองคอยควบคุมทุกตัวผ่านกระแสจิต และไม่เพียงแต่เขาจะควบคุมพวกเดียวกันได้เท่านั้น อูเบอร์วอลล็อกยังสามารถเข้าถึงจิตใจทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ตาม รวมถึงอเล็กซานเดอร์ด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนฝันเหมือนกันหมด เพราะอูเบอร์วอลล็อกใช้กระแสจิตเข้าไปควบคุมความฝันของชาวอีลอย และสั่งให้วอลล็อกออกไปจับตัวอีลอยมาเป็นอาหาร ส่วนผู้หญิงคนไหนที่มีความเหมาะสม ก็จะถูกนำมาสืบพันธุ์เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ของวอลล็อกขึ้นมาเพิ่ม และมาล่าก็เป็นหนึ่งคนที่กำลังจะถูกเอามาสืบพันธุ์ ซึ่งอเล็กซานเดอร์ก็ไม่เห็นด้วยที่พวกวอลล็อกอาศัยอยู่ได้ด้วยวิธีการแบบนี้ เพราะมันไม่เหลือคุณค่าของความเป็นคนอีกแล้ว แต่อูเบอร์ก็ไม่สนใจเรื่องนั้น พร้อมกับใช้พลังจิตควบคุมเครื่อง Time Machine มาส่งให้กับอเล็กซานเดอร์ เพื่อจะให้เขาเดินทางกลับไปยังอดีตของตัวเอง ไม่ต้องมายุ่งกับความเป็นอยู่ของโลกอนาคต เพราะตอนนี้ทุกอย่างวิวัฒนาการไปไกลมากแล้ว เกินกว่าที่อเล็กซานเดอร์จะเข้าใจได้ แต่ว่าในระหว่างที่อเล็กซานเดอร์เปิด Time Machine แล้วเพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับ เขาก็ทำใจยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ แล้วจับตัวอูเบอร์วอลล็อกเข้ามาใน Time Machine ด้วย ทั้งสองคนเกิดการต่อสู้กัน จนอเล็กซานเดอร์เป็นฝ่ายเอาชนะ และอูเบอร์วอลล็อกก็ร่วงตกลงไปจาก Time Machine และถูกกาลเวลาทำให้แก่ตายไปในทันที จากนั้นเมื่อ Time Machine ได้เดินทางไปยังอนาคตอันแสนห่างไกล จนกระทั่งถึงปี หกร้อยสามสิบห้า ล้าน อเล็กซานเดอร์ก็เห็นว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน อำนาจของพวกวอลล็อกก็ไม่มีวันเสื่อมสลายลง แถมมันยังขยายเพิ่มมากขึ้นจนปกครองไปทั่วทั้งโลก อเล็กซานเดอร์จึงตัดสินใจย้อนเวลากลับไปยังปี แปดแสน อีกครั้ง เพื่อจะเปลี่ยนแปลงอนาคตไม่ให้พวกวอลล็อกขยายอำนาจโดยการเปิดเครื่อง Time Machine ทิ้งไว้ แล้วเอานาฬิกาของเขาไปขวางการทำงานของเคียร์ให้มันเกิดการขัดข้อง จากนั้นเขาก็รีบพามาล่าหนีออกไปจากฐานทัพของพวกมอลล็อก และเมื่อ Time Machine ทำงานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงขีดจำกัด มันก็ระเบิดออกและเกิดการบิดเบือนของเวลา จนอาณาจักรของพวกมอลล็อกถูกกาลเวลาทำให้แก่ตายและสลายหายไปจนหมด ส่วนอเล็กซานเดอร์หลังจากที่กลับไปยังหมู่บ้านแล้ว เขาก็เลิกที่จะยึดติดอยู่กับอดีต และตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมาล่าและชาวอีลอยที่นี่ เพื่อเริ่มต้นสร้างอนาคตของตัวเองขึ้นมาใหม่ ส่วนทางฝั่งของโลกในอดีตนั้น เดวิดกับแม่บ้านของอเล็กซานเดอร์ก็ได้คุยกันเกี่ยวกับการหายตัวไปของอเล็กซานเดอร์ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เขาหายไปไหนและจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่เดวิดเชื่อว่าตอนนี้อเล็กซานเดอร์คงจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข เขาก็เลยชวนให้แม่บ้านของอเล็กซานเดอร์มาทำงานเป็นแม่บ้านของเขาแทน ซึ่งแม่บ้านก็ยอมตกลงว่าจะย้ายไปอยู่กับเดวิดจนกว่าอเล็กซานเดอร์จะกลับมา เธอจึงบอกลาห้องของอเล็กซานเดอร์ที่ตัวเองรู้สึกผูกพันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะปิดมันทิ้งไว้ตลอดกาล แล้วหนังเรื่อง The Time Machine ก็ได้จบลง